ตอนเดิมที่แล้ว หลันอาณาจักรสุโขทัยได้บุกล้านนาทำให้ล้านนานั้นต้นยอมจำนนทำให้สุโขทัยได้รับความชัยชนะ
หลังสุโขทัยได้รับความชัยชนะจากล้านนาทำให้สุโขทัยนั้นเอาแผ่นดินล้านนามารวมตัวกันทำให้เขาเรียกกันว่า กรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้น แต่จู่ๆกรุงศรีอยุธยาได้เผชิญหน้าจากพม่าทำให้พม่านั้น ได้บุกโจมตีกรุงศรีอยุธยา
อาณาจักรศรีอยุธยาในปีค.ศ. 1351
ท่านครับท่านครับ ว่าไง ท่านครับ ตอนนี้เราถูกโจมตีว่าไงนะ เราถูกโจมตีจากพม่าครับ ตอนนี้ล้านนาถูกโจมตีจากพม่าแล้วครับ ตอนนี้เราส่งทหารแล้วแต่ทหารนั้นได้สูญเสียกองกำลังพลอย่างมหาศาลแล้วครับ ว่าไงนะ ตอนนี้เราถูกโจมตีทางตะวันตกแล้วครับท่าน
หลังจากศรีอยุธยาได้ถูกโจมตีจากพม่าทำให้พระนางนั้นได้ยิงปืนใหญ่
กรุงศรีแตกแล้วพวกเราบุก เย้
ทำให้กรุงศรีอยุธยาได้ถูกโจมตีจากพม่าทำให้พม่านั้นได้รับความชัยชนะจากกรุงศรีจากนั้นพม่านั้นได้ยึดแผ่นดินร่วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ขยายอิทธิพลต่อภูมิภาค
ใครที่อยากสนับสนุนพี่เมนได้เลยนะคะ ให้กดลิงก์ใต้คลิปจะได้ให้กดคำว่าสนับสนุน กดลิงก์สีฟ้าได้เลยนะคะ จากนั้นให้เขียนจำนวนเงินใส่เงินเข้าไปนะคะ จากนั้นใส่ แล้วแต่ว่าจะเขียนว่าอะไรนะคะผมจะเขียนว่าสนับสนุน จำนวนเงินน่ะแล้วแต่ว่าจะใส่เท่าไหร่จากนั้นให้กดคำว่าโอนเงินนะคะแค่นี้
สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ อ้อยังมีต่อนะครับ บาย